เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข 52
มาประเด็นสุดท้ายกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับน้องใบตองจรีรัตน์เพชรโสมนะครับที่คว้ามงกุฎมิสเอิร์ธไทยแลนด์
โอ้
2021 นะครับงานนี้เนี่ยสาวใบตองต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีการจัดประกวด Miss Earth Thailand 2021 ในรอบตัดสินนะครับเพื่อเดินทางไปประชันความงามชิงมงกุฎแห่งเกียรติยศบนเวที Miss Earth 2021 นะครับณประเทศฟิลิปปินส์คุณผู้ชม
อืม
ล่าสุดนะครับผู้ชนะเลิศการประกวด Miss Earth Thailand นะครับก็ตกเป็นของน้องใบตองจรีรัตน์เพชรโสมนะครับแล้วก็เธอก็จะเป็นตัวแทนทูตรณรงค์ในด้านของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับงานนี้เนี่ยสาวใบตองของเรานะครับต้องบอกว่าดีกรีการศึกษาไม่ธรรมดาเลยนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับสาขาภาพยนตร์และวิดีโอสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเธอก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับสำหรับแฟนๆนางงามทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้เธอนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าเธอก็ทำสำเร็จแล้วนะครับก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด
ค่ะ
Miss Earth 2021 ณ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องใบตองด้วยนะครับโอ้หน้าสวยมากๆเลยอ่ะ
อืม หน้าสวยหุ่นดีแล้วก็เก่งด้วย
ใช่หน้าสวย เก่งด้วยนะครับมากมายความสามารถเหลือเกินนะครับ
อืม